สวัสดีครับนี่คือรายการ OPZ TV นะครับพวกผมกับเกม Mobile Suit Gundam Online
เย่
เออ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 
เพราะพวกเราแพ้ฮอนมานะเลยมาเล่นนี้เลยฮะเพิ่งแพ้มาหยกๆเลยครับตัดดี้พาแพ้ไม่ได้ใครหรอก
เปล่าเออ
<laughs>
เออมันออกเบอร์โต๊ะน่ะเออเออ
โอเคตอนนี้เราอยู่กับเกม Gundam Online นะ Mobile Suit Gundam Online ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ลองเลื่อนไปหน้าแรกเลยนายจะเห็น ที่ของชูสามตัวเนี่ย
อู้
โอ้ยทำไมผมผมจะพูดเหมือนกันเอา
ทรงเดียวกันด้วย
นี่มันพี่น้องกันนี่หว่า
โอเคนะตอนนี้อยู่กับคุณแก๊ปแก๊ปขอเสียงหน่อย
เฮ้ยสวัสดีครับผมออสสวัสดี
โอเคฮะอีกคนก็ท็อตดี้นะ
โอ้สวัสดีครับ
อ่าแล้วก็คุณก้องนั่นเอง
อี
โอเคเลือกคุณเลือกคุณ ผมเลือกตัวนี้แล้วกัน ไปไหนดีครับ ลงล่างแล้วกันครับ
เราจะไปทำความครับเราจะไปขนพลังงานครับ
ผลพลังงาน
เกมนี้เป็นของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะไทยยังไม่มีนะ ถ้าถามว่าเล่นกับอะไรครับเล่นกับคอมนะ
ไปไม่ได้เล่น
ครับผม ตอนนี้เราอยู่ฝั่งซีอองนะครับเราไม่เป็นสหพันธ์ครับพวกสหพันธ์เป็นพวกที่ขี้ขลาดครับสู้ซีอองไม่ได้พวกเรา
เออ
ซิกซีออง
ไม่
ซิก
ชนะมาทั้งวันเลย
อือ
โอเคครับ คุณรบกับผม ออกตัว
แล้วใคร
โดนยิงตายหน้าเขาหน้าฐาน
โอเค เราต้องมายึดยึดจุดก่อนนะ ยึดจุดยึดจุดอยู่นั่นแหละ โอ้ทีมเรามีตัวอะไรถือ sniper ตัวเริ่มเลย ตอนนี้อยู่ไหนนะพวกคุณ กล้องอยู่ทางด้านซ้ายนะ
กำลังขึ้นบนครับ
โอ้จะไปหาดีกว่า
ผมกำลังจะหาพลังงานบางอย่าง
เอาเฮ้ยกูมาผิดทางเลยช่างมัน
รีบไปหาทางแล้วลุงแก๊ป
หุ่นของผมก็เป็นหุ่นแนวยิงแบบระยะกลางนะ อาวุธนี่รุนแรงมาก ปืนหนึ่งเป็นปืนรู้สึกจะเป็นปืนพลาสมามั้งตามด้วยนะ
พลาสมาคัตเตอร์
ใช่อะหุยไม่ใช่เดสเปซนะ ผมก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับตัวเก่านี้รู้สึกจะทำเน่าไปแล้วนะการไปสุ่มชากระปองครับมันไม่ไหวไม่สุ่มมันก็อยู่ไม่ได้ครับ นั้นผมเจอตัวใครนะแป๊บๆเฮ้ยใครยิงอะไรขึ้นฟ้าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปืนลั่นลืมไปว่าไม่ต้องชาร์จ
สักนัดแล้วปะ สักนัดเปล่า
ปืนลั่น
เฮ้ยพลังงานพลังงานกดสุดท้ายอย่าแย่งทับนี่ไม่ไม่
โดนใครเลย ล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้า
มีตั้งหลายโขดลุงแก๊ป
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไปสามขวดไม่นะไม่
โอ้โหล็อกเป้า ถ้ากูล็อกเป้าก่อนเออ เรียบร้อย เอาไป ตุ้มตุ้มตุ้มเย้ โอเคฮะ เอาเป้าครับล็อกเป้า
โอ้ยมันเยอะจัง
เอาไปโอ้ย อี ไอ้ เกมนี้ล็อกเป้ายากมากครับ เรียบร้อย เอาไปกิน เย้ อาวุธผมเนี่ยรุนแรงจริง โอเคฮะตอนนี้เรายึดจุดเท่าไหร่ได้ละ
โฮลิชีตอามูโล
หนึ่งสองสามสี่เราเหมาหมดแล้ว
โอ้ลงทุน
ตอนนี้ฝั่ง
ไม่มันมาไวจังวะ
ปล่อยอามาโร่เลย
ฝั่งสามพันได้เรียก Gundam ออกมาแล้วนะ ไม่เป็นไร ถล่มมันซะภาษาพันงี่เง่า
ยกไข่ โคเลยวะโคเลยวะโคเลยวะ
เรียกใคร
เฮ้ย บาซูก้าครับ overheat แล้ว
แต่ตัวนี้พร้อม
ออกไป นี่นี่
การรอลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงนี่แม่งน่าเบื่อจริงๆ
โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นครับโอ้เกือบตาย
โอ้ไม่
โอ้ ใครคนไหนต้องการฮิวมั่ง
ตอนนี้ล็อกเป้าครับ ยิงตุ้งตุ้งตุ้ง เอาไปเลยสามลูกย่า
โอ้โอ้ ด้านหลังมีกล่องฮิวนะครับคุณ
เอ
กล่อง
ตอนนี้มัน
สฮอต
ฮิวนะ
จะฮิวได้ก็จัดไปเลยนัดหนึ่งฮะ นี่ให้มันระเบิดไปเลย
อ้าว boost เพลิน overheat เลย
เกมนี้มี overheat นะถ้าเรา boost เกินขีดจำกัดนะ เฮ้ยล่วงว่ะ
เออไอ้ที่สัตว์เฮ้ยนัดสองไม่โดน
โอ้อัดหน้าเลยฮะโอ้โห last shot ครับ last shot ใครยิงวะเฮ้ย อี
เราต้องทำตัวน่ารักในการแอบยิงไม่เผยตัว
ลองนะ
โอ้การแคนนอนตัวนั้นแม่งยิงแม่นมากครับ
โอ้ย นี่ฮะสเต็ป โอ้ยเอาไงวะ
เฮ้ยล่างตีนล่างตีน
อืม
สเต็ปโยนระเบิดเอาเหยียบเอาโดนเพื่อนโอ้
อ๋อ โอเคระเบิดไปละ ตอนนี้ผมเหลือขีดแดงแล้ว ฝั่งสามพันสามพันได้เปรียบแล้ว
เราจะ สังเกตกันได้ ว่าเลขสี่นะครับเลขสี่อยู่กลางดงตีนเนี่ยไม่รู้ไปได้ไง
<laughs>
เออโดนระเบิด
โอ้ สามพันนี่มันโหดจริงเลย โอเคขอบคุณมากครับ
โอ้ยเลย
ยึดได้ครับ ยึดจุดให้ได้ยึดจุดให้ได้
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ควรบินออกไป
ผมหวังสุดท้ายหุ่นตัวสุดท้ายเข้าไปแล้ว
อ้าล่วง
ได้ยึดพื้นที่นี้ให้ได้
โยไค
เออเอ้ยครึ่งหลอดแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทนไว้
เราจะทำการยึดนะครับตอนนี้ได้แล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ที่คนเดียว
ตอนนี้เรากำลังเป็นต่ออยู่
ครับช่วยยึดครับ
สองคน
นิดหน่อย
อุ้ยอุ้ยมันทิ้งระเบิด
อุ้ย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 ไม่นะไม่
ยึดได้ครับจะเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เออแตกแล้ว
อี ยึดได้ เยี่ยมไปเลย good job ครับ
โอ้ยซูไม่โดน
โอ้โดนจิมยิงอะ ไม่เสียสละนี่ชัยชนะไม่เกินนะครับตรงกลางก็เจอไมนอสกี้
นี่สองหัวไปตัวหนึ่ง
ผมจะทำการ
พูดแล้วก็เจอครับ
เปลี่ยนเป็นหุ่นระยะประชิดนะ ไปเลย
โอ้ยเรามาลองไมน็อตกี้
Holy shit เอามูโร่มา
จะถามไมนอสกี้คืออะไรไมนอสกี้ก็คือเห็นในเรดาร์ไหมเรดาร์จะเป็นการโดนปั่นป่วนนะ
โอ้ทิ้งระเบิดรัวๆเลย
ทำให้เราไม่มองไม่เห็นอะไรเลย ระวังครับ Gundam อยู่ฮะ โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก
ถามว่าทำไมต้องกลัวกันดั้มครับนี่อย่างนี้ครับ
โอ้โห
มันตีเราทีเดียวตายครับ
ใช่ฮะ เพราะขึ้นชื่อเป็น Gundam ฮะ
แม่งเอ้ย
โอ้ทิ้งระเบิดรัวๆเลย
balance ไปไหนความ balance หายไปไหนเอ้ยโดนยิงไว้ขอบคุณครับ
balance ก็ตรงที่มันเป็น bot ไงล่ะ
เอื้อโดนระเบิด เฮ้ยรีบตามฉันเร็วแต่รีบชมฉันเร็ว เฮ้ยโหโดนระเบิดเลยโหจะซ่อมทันไหมเนี่ย
เจ็ด
ระวังครับระวังระวัง ตอนนี้มี Gundam อยู่ที่จุดฮะ โอ้ผมเข้าไปไม่ได้แล้ว Gundam นี่ยิงทีเดียวตายฮะ
โอ้ แจ็คมันยิงหนักหนักมากเลยครับ
เปิดไมค์เปิดไมค์พูดครับจุด A
จุดเด
สุดเอ
ไม่ใช่เอ็กช็อตครับ
<laughs>
ทะลึ่งครับทะลึ่ง
โอ้ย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 
เอาครับ Gundam ไล่ยิงอยู่ฮะรู้สึกจะล็อกเป้าผมแล้ว
มาแน่ ไฟละโฮไฟละโฮ
โอ้ย
วางระเบิดไปแล้ว
ยิงดีม Gundam โอ้โหกูรู้มึงจะทำอะไร
การยิงบาซูก้า headshot นี่เป็นอะไรที่สุดยอดมาก
เฮ้ย รอ Gundam มาตรงนี้ครับโอ้โห โอ้โห Gundam ไม่เหยียบระเบิดครับเมื่อกี้ หายไปไม่ถึงครึ่งหลอดอะระเบิดสี่ลูกอะเมื่อกี้
โอ้ ไม่นะ
Holy shit
สี่ลูกนี่เป็นหมื่น damage เลยนะเว้ย โอ้ยถอยก่อนครับถอยก่อน
กันดั้ม
ได้ข่าวว่าเหยียบระเบิดเหรอ
ริกาโต้
วางแม่ง
อาริกาโตอาริกาโต
วางแม่งรัวๆวางแม่ง
เรามีระเบิดมาฝาก
ระวังครับ ผมว่าผมจะไปบุกที่อื่นละ สู้กับ Gundam ตรงนี้รู้สึกว่าจะหมดประโยชน์เอ้ยไม่มีประโยชน์ ตายเปล่า
สังเกตได้แล้วทุกคนหนีหมดเลย
ใช่ฮะ
ครับผม โกยครับ เออแหละ
ที่ไหนมี Gundam ที่นั่นจะมี
มันไม่ปล่อยกูอ่ะ
บอมเออ
แหมมันใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยโอ้ย
เริ่มเจ็บสินะ
อย่าพึ่งไอ้จิมยิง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 แย่ เมื่อกี้พลาดนะฟาร์มไม่โดนจิม
เกิดมายังไม่ทันทำงวยอะไรเลย
ผมอยู่แนวหน้าของสงครามครับ
ในเวลาทิ้งบอมแล้ว
เอ้ยใครจะมายิงดีปะ
ที่พวกสาพันธ์มันรีบมันเริ่มเข้ากันมาแล้ว
ไม่โดนเหรอเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยโอมาโรจะตายแล้วโอมาโรจะตายแล้ว
เราต้องไปเก็บ last shot ครับ
เออ
เรายอมไม่ได้
โอ้โห มีกีเป็นตอนนี้สองตัวฮะ
โอ้
แย่แล้วครับ
ไปละฉันโดนปืนเล่น
ตายแล้วเว้ย
ต้องเอาหุ่นนี้ออกลงนะ
แต่ถามว่าเกียนเราไปไหนยังไม่ได้เรียกมา
ไม่ได้เรียกอะ
เกียนนี่ไม่ได้ด่านะ
ประหยัด stamina ไม่อยู่นะ
<laughs> มันเป็นชื่อหุ่น
ชื่อหุ่นนะครับ ชื่อเกณฑ์จริงนะครับไม่ได้ล้อเล่นนะครับไม่ได้ทะลึ่งนะครับ
เออ
ทะลึ่ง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 
เออ
ทะลึ่งทะลึ่ง
ทีซีโอ
เออทำดีห่วยๆแสดงว่า
ไอ้ตายเหรอกูยิงซ้ำแม่ง
ไอ้ที่ทำ
เป็น friendship ที่ดีนะ
ผมต้อง
เออ
อ้อมไปด้านหลังแล้วกัน นี่มันยิงชาร์จบาซูก้าอะไรอยู่
เรียบร้อยครับไมนอฟสกี้
ไม่นานก็จะเข้าสู่เขตแมนนัสกี้ ฝ่ายสหพันธ์ตอนนี้
เอาแล้วเป็นไงครับ
เสียเปรียบอยู่นะ
<laughs>
เข้าเลยเป็นไงครับเรดาร์นี่
มองเฮียอะไรไม่เห็นเลย
เรดาร์นี่วูบแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะเขตในแมนนัสกี้เป็นยังไง
เฮ้ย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 ฝั่งเราวางเรือแล้ว วางไหนวะ
นี่ครับเมื่อเราแตะแมนนอสกี้นะในเรดาร์เราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถูกโดนโดนใบครับ
โดนใบหมู วินดิเกเตอร์
เดินเอา motherfucker
เฮ้ย มันต้อง Dark Lady ไม่ใช่เหรอ
ไป
Dark เมฟอร์
โดน เรียบร้อยครับเกียร์ออกมาแล้วครับ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเกียนมาแล้ว
โดน
หุ่นฝั่งเรานะ
เกิดข้างๆแล้วด้วย
บาซูก้าดีกว่าแม่น
ミノフスキー粒子量減衰。
โอ้ครับ
レーダーが回復しました。これで満足するわけには。
โอเค โอ้ยเกือบโดน เออระเบิดเลย เหี้ย
ลงตามลงเต็มกระบาลเลยนะ
ใช่อะ ยิงขึ้นฟ้ารู้สึกเหมือนกันบาวเลยครับ
ศูนย์หมดโอเค
นายโดนไม่ตายติดตามฉันนายไม่รอดหรอก กดยิ้ม ฉันอยู่ที่สูงฉันได้เปรียบฮ่าฮ่าฮ่า
ควรไปจุดที่สามนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้แม่งเครื่องบินทิ้งระเบิด
ผมรู้สึกมีอีกแค่นี้ตัวหนึ่งหรือเปล่าวะ เอาเฮีย
เฮ้ยอะไรกัน
กูหลงโอเค
ใครว่างๆก็ดูใน minimap นะครับฝั่งนู้นแม่งวาง จุดเติมกระสุนเติมเกาะกันบานเลยของเราเลย
ของเราไม่ครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ
อยู่ฐานนู่นฮะ
ใช่ครับ
แต่ถามว่าทำไมไม่วางเองเหรอ
ใจเย็น
<laughs> ไม่มีหุ่น repair อ่ะ
เดี๋ยวทับมาแล้ว
นายต้องรอเรา
เจอจิมครับจากการครับ
เสร็จไปหนึ่งตัวฮ่าฮ่าฮ่า
จิมอยู่ไหนครับ
เยี่ยมมากยานเราซ้ำเติมด้วยการวางระเบิดเยอะ
เฮ้ยชิง เรียบร้อย ตีซ้ำเลย
見事なものだな。いい意味で期待を裏切られたよ。
ๆริบุกันโย
เย้ ระวังครับระวัง
แต่ในแบบยิงเปี้ยงนี่แม่ง
อยู่ของสาพัน
recoil เยอะมากฮะ ยิงทีนี่แทบจะเงยหน้ามองท้องฟ้ากันทีเดียว
สาพันนี้ ใช่ โอ้ยฟันพลาดครับฟันพลาดรีบถอยมาฮะ ฟันพลาดก็หมายถึงตัวเรายืนอยู่ตรงนี้ ไอ้
โอ้
เต็มเออ
โหสวยมากเออตายได้งามมาก
อืมสเต็ปการฟันเจ๋งมากครับ
โอ้ผมฝึกมานับห้าปีแสงครับ ไม่โดนเขาเยอะ <laughs> โดนฟันโดนเขาฟันเยอะ
出撃する機体を選択してください。出撃する地点を選択してください。
เดี๋ยวครับ
เฮ้ยฉันโดนจิม จิมคอมมานด์ไล่ตาม
พอคุณจะเปลี่ยนที่ศัตรูก็มาที่เดิมโอเคแล้วกูก็ล่วงอ้า
เกียร์มาอยู่ทำไมตรงนี้
โอ้ฮิตเลยทีเดียว
โอ้น่าเป็นสวรรค์จริงครับที่ผมเดินมาและลิฟต์มันลงมาให้ผม
出だしはまずまずってとこね。
โอ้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  ถ้าคนฉลาดนะเขาจะยิงดักลิฟต์กันนะแล้วเขาจะได้หลายๆตัวเลย แต่รู้สึกสหพันธ์กำลังจะมั่วอยู่ไม่มีเวลายิงดัก
สาพันกำลังง่วง
ใช่ฮะสหพันธ์นี่กำลังเก็บภาษีชาวบ้านอยู่
อุ้ย
ขอโทษครับรู้สึกจะไปโดนหางใครบางคนนะ เดี๋ยวคลิปมันโดนลบ
ซอมบี้ โอ้นายกำลังบวกอย่างอาหาร
นี่นี่ โอ้ยโอ้
แล้วแม่งก็เดินมาเหยียบระเบิดโอเคเว้ยนายทำได้ดีมาก
ยอ้า
ขอยิงซ้ำศพจะได้ไม่ต้องเกิด
良い傾向です。このまま参りましょう。
โอ้ตอนนี้
อีอะไรกันผมไม่มีทรายฉันเอ้ยระเบิด โอ้ย ของนางเสริมตัวไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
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 Day one day two day three
โอ้ช่วยอยู่ฉันเร็ว
วันที่หนึ่งวันที่สองเหรอวะ
โอ้ตอนนี้ตรงนี้คนฮิวเยอะเลยแป๊บเดียวเลือดเต็มครับโอ้โหฮิวกันทั้งสามตัว
โอ้ยตาย
ไอ้นักก้องหนอนเด็กแกทำเพื่อฉันเย้
โอ้
อีดีดีดียิงยิง
เฮ้ยมันชุบให้ว่ะ
เย้
ร้องไห้โอ้โหเรามีฮิวสามตัวอยู่ข้างหลังเว้ย
โอ้ยอ่าอ่าโอ้ฮิวสามตัวเหี้ยแต่ตัวกูหายไปแล้ว
เบอร์สองครับเบอร์สองเบอร์สองใครเบอร์สองระวัง เบอร์สองพาณิชย์นะครับเขากล้าหาญมาก
เบอร์ห้าครับเบอร์ห้าครับ
โอ้
ยึดฐานครับยึดฐาน
ที่ฐานนี่ครับ
นี่นี่โอ้
เรามายึดฐานแบบเงียบๆนะครับเงียบๆ
ไปคนเดียวเลยเว้ย
เจ๋งครับ
แบบสองคนครับตอนนี้มีเพื่อนมันด้วย
เรียบร้อยครับเซียวกินได้แล้วฮะ
เฮ้ยกลับบ้านสิครับอย่างนี้
ยึดได้แล้วโอ้เยี่ยม หนีเลยครับทิ้งเพื่อนนะ
เพื่อ
โอ้
ไป
โห โอ้มันวางระเบิดรัวๆเลยเรายึดได้ที ไปแล้วลงแก๊ปลงแก๊ป
เดี๋ยวเรียกตัวบูไปบูด้วย
โอ้โห
โอ้โหยี่สิบ
ปืนกลมัน
ลง
สอง
แรงมากฮะ
แก๊ปหนีแล้ว
ยี่สิบสอง
เราต้องเสียสละฐานแล้ว
ยี่สิบสองไม่ไม่ดิบไปดิบไป
ไปเลยครับ
ปล่อยแล้วโห
โอลิชิ
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยฮะระเบิดเลย
出撃する機体を選択してください。出撃する地点を選択してください。
ไปที่จุด C ครับจุด C น่าเป็นห่วง
แบ็กจะเสิร์ชมาแล้ว มาผิดที่มากเลย
เกียร์แม่งวิ่งไปวิ่งมาแถวนี้ทำอะไรได้วะเนี่ย
มันเกรียนกันล่ะ
ออกมาแต่ละทีก็ไม่ช่วยอะไรเลย
เฮ้ย ตีทีเราตายเหมือนอาโวโลเลยเว้ย
รู้สึกเหมือนเราจะโดนไมน็อกกี้อีกครั้ง
ดีนะไม่อยู่ในบริเวณ เลยไม่ค่อยโดนมากเท่าไหร่
เอื้อโดนบีมยิงเอื้อหลังหัก
นี่มันเครื่องบินทิ้งระเบิดนี่นะ
โอ้ไมน็อกกี้ว่ะ เรียบร้อยฮะ เป็นใบนะ
อ่ะล็อกเป้าไว้เป็นชาติแม่ง
ตอนนี้รู้สึก ตอนนี้รู้สึกแต้มเกือบสูสีเลย
ดูสิครับ ต้องทำแต้มไม่ได้ก่อนนะ พยายามตุ๋ยครับ
โดยเพื่อน
ไม่นะกล้องระวังกล้องโอ้นายเกือบโดนกันแทงงี่เง่ายิงใส่แล้ว
ใครบอกล่ะโดนไปแล้วแต่ไม่ตายต่างหาก
โอ้ยโอ้ยิงทีโอ้ยิงทีกูล้มเลยเนี่ย เออเออ ตกมากระแทกพื้น
เฮ้ย พลังไมนอตกี้
เกมนี้ล้มแล้วฟาดซ้ำได้นะ
回復しました
ห้าสามนาทีสุดท้าย
สู้ไม่ทัน
อุ้ยโดนอะไรวะ
รู้สึกจะโดนระเบิดนะเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้
กันแท้งฮะ
กันแทงเนี่ย
อ่ามีการเรียกยานครับตอนนี้นั่งลงเลยครับอย่างนี้นั่งลงเลย
นั่งเลยครับ เรียกยาน
選択してください。
ด้านซ้ายเลยครับ
เรียกยานกันฝั่งไหนครับดูให้ดีครับ
ฝั่งซ้ายครับเลขหกครับ
โอ้
ไปครับ
มันก็เรียกโอ้มันก็เรียกไว้เหมือนกันว่ะ เอายานบึ้มนี่
อัดเข้าไป เอาจั่วยานมาก่อนแล้วกันนะโอ้โหกันแทงนี่ลุกกระหน่ำเลยฮะ
โอ้ ตายเลยอ่ะ
私、こう見えても反応速度
โอ้โหระเบิดฮะมัวแต่วิ่งไปวิ่งมาอยู่กู อีกสองนาทียื้อได้ รู้สึกว่าจะได้เปรียบอยู่นะตอนนี้ สาพันธ์นี่เลื่อนไหลน้ำอยู่
นี่ฝ่ายเราไปแอบยิงเขา
เออโอ้โหมันโผล่มายังหล่อฟันทีเดียวตายเฮ้อ เฮ้อนี่นายเป็นคีราโยมาโตะแล้วนึก
ระวังครับฐานฐานครับฐานจะโดนจั่วครับ
อ๋อแต่มัน อ๋อแต่มันก็ตายข้างๆเฉยเลย
การ
ก็ตายเป็นเพื่อนเลย
มันไปแล้วครับหลอดหนึ่งครับ
ไปแล้วเรียบร้อยหลอดหนึ่งครับ ตอนนี้ป้อมยิงกันมันมาก ใครทำอะไรใครเข้ามามีคนเข้ามาวะ
ไอ้มิกะมิกะมัน landing ลงมา
เฮ้ยโอ้ย beam rifle ครับอือหือ beam saber นะโอ้โหเจอทีนี้หน้าหักเลย
มิกะก็โดนซูมไป
เฮ้ยมีคนซ่อมให้ครับ อาริกาโตคนใส่มัด
อะไรกระโตะอะไรกระโตะ
ทำเป็นเล่น
อะไรกระโตะอืม
เฮ้ย อะไรมา
ขวานได้ร้องยานอะไรก็
ชาร์จ ไม่โดนใครเลยอะตายอะ
ดิ่งในขึ้นไปเป็นเป้านิ่งเพื่อ เฮ้ยนี่นี่มันบินขึ้นมาแล้วบนหัวบนหัว
นะครับ
หัวเราไหมโอ้นั่นไง
ระวังนะจะมีคนมาตุ๋ยได้ทุกเมื่อ
ไอ้กันแท้งเห็นปืนกันแท้งแหลมออกมาว่ะ มันน่าคิว
ผมจะวิ่งจุดนั้นนะ ระวังให้ดีครับ
สามสิบวิสุดท้าย
สามสิบวิยื้อได้ครับก็ชัยชนะแล้ว
แก๊ปอันดับเราอยู่ใกล้ๆกัน
ยี่สิบวิสุดท้ายครับยื้อได้ครับยื้อได้
เรายื้อได้แน่เรายื้อได้แน่
สรุปอาโมโลโผล่ไปที่ฐานเราฟันชั่ว
เออเออเออตายหมดเลย
What the fuck
คะแนนตกต่ำอย่างสุดสุดต้นสุบรัว
โอเคเรารู้สึกเรายื้อได้แล้วนะบินเล่นเลยครับ
นะครับนั่งนั่งเติมเต็มให้กับเออถุย
โอเคครับ
วิน
นั่งเอาสองมือที่แข็งแกร่งเติมเต็มเข้าไว้
วิน
ฮ่า เป็นฝ่ายที่ชนะนะ โอ้โหมันจริงๆเลย
เลเจนครับเลเจน
เกมนี้มันครับต้องแนะนำให้ลองนะ
ครับมารยาทนะพอจบปุ๊บ ศูนย์สองครับ
คูณสองนะแปลว่าอะไร
โอสุโอสุ
มันแปลว่าอะไรเหรอ
คือย่อมาจากโอสการเรซามะนะฮะ
個人評価の報告です。
โอซาก้าอยู่ที่
นี่ครับ
โอซาก้าอยู่ที่ไหน
<laughs> โอซาก้าอยู่ที่ไหน
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแก๊ปนะ คุณ ท็อดดี้นะแล้วก็กล้องด้วยที่มาแนะนำเล่นเกมดีๆอย่างเงี้ยก็มีแน่นอนนะ
อีอี
มีเรื่อยๆครับ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันภารกิจหน้า